ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RevForge บ้านของคนรักรถที่หลงใหลในพลัง ความแม่นยำและสมรรถนะหากคุณคือคนที่คลั่งไคล้ในเครื่องยนต์ที่เต็มไปด้วยความแกร่งและนวัตกรรม คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปพบกับกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี Toyota Hilux Travo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่คือการวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของตำนาน Hilux ที่ถูกออกแบบขึ้นใหม่เพื่ออนาคต เตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางครั้งนี้จะเร้าใจสุดๆ Toyota Hilux เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานความน่าเชื่อถือและสมรรถนะอันยอดเยี่ยมมายาวนานหลายทศวรรษ มันคือเพื่อนคู่ใจของนักผจญภัย เกษตรกรและผู้ที่ชื่นชอบการลุยทุกเส้นทาง แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Hilux Travo นั้น Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์ที่ดุดันและระบบไฮบริดที่ทรงพลังโดยยังคงจิตวิญญาณความแกร่งแบบ Hilux เอาไว้ครบถ้วน สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกใหม่หมดจด Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ลุคแข็งแกร่งมั่นใจ ไฟหน้าเลดแบบแมทริกเพิ่มความล้ำสมัยบวกกับโป่งซุ้มล้อและเส้นสายตัวถังที่สวยเฉียบ ทำให้มันดูทรงพลังและหรูหราในเวลาเดียวกันโตโยต้าตั้งใจให้ดีไซน์นี้ตอบโจทย์ทั้งบนถนนในเมืองและทางออฟโรด การปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะไม่ใช่แค่เรื่องความสวยแต่ยังช่วยให้ลดแรงต้านลมทำให้ประหยัดน้ำมันและขับขี่นิ่งขึ้น วิศวกรของโตโยต้าได้ออกแบบแผ่นกันลมใต้ท้องรถกระจกมองข้างและล้ออัลลอยแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศ มาดูด้านข้างกันบ้างตัวรถมีฐานล้อยาวขึ้นเล็กน้อยเพิ่มพื้นที่ภายในและทำให้ขับสบายขึ้น ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบแถบไฟเชื่อมต่อกัน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรถกระบะระดับโลกของโตโยต้าพื้นที่กระบะท้ายก็ได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น ด้วยระบบช่วยเปิดฝากระบะไฟฟ้าไฟส่องสว่างในกระบะและจุดยึดสัมภาระเพิ่มเติม เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรุ่นก่อน ภายในของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมวัสดุภายในนุ่มมือแสงไฟแอมเบียนเพิ่มความหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ควบคุมได้ทุกอย่างหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางหรือข้อมูลขับขี่แบบออฟโรด เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม มาพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศให้ความสบายทุกเส้นทางโตโยต้ายังได้ปรับปรุงฉนวนกันเสียงและวัสดุดูดซับแรงสั่นสะเทือน ทำให้ห้องโดยสารเงียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือเส้นทางวิบาก ก็รู้สึกผ่อนคลายตลอดเวลา มาดูด้านขุมพลังกันบ้างซึ่งถือเป็นหัวใจของ Hilux Travo รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ ทั้งเครื่องดีเซลเทอร์โบและระบบไฮบริดใหม่ล่าสุด รุ่นไฮบริดผสมผสานเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงบิดและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ไม่เพียงให้พลังที่แรงขึ้นแต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม มีรายงานว่าเครื่องยนต์รุ่นท็อปจะให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หกร้อย นิวตันเมตร ทำให้ลากของหนักหรือขึ้นทางชันได้อย่างมั่นใจ ระบบไฮบริดยังให้แรงบิดทันใจตั้งแต่รอบต้น ซึ่งเหนือกว่าดีเซลทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ด้านสมรรถนะออฟโรดยังคงความยอดเยี่ยมเช่นเคย Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Diff Lock ไฟฟ้าระบบช่วยลงทางลาดชันและโหมด Terrain Management ที่ปรับการทำงานให้เหมาะกับพื้นผิวต่างๆ ทั้งทรายโคลนหรือหินช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น แต่ยังซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับสายลุยโตโยต้ายังมีแพ็กเกจ Travo Adventure Edition ที่มาพร้อมแผ่นกันแคลงชุดยางออฟโรด rack หลังคาและ snorkel สำหรับลุยน้ำลึกถูกใจคนรักการผจญภัยแน่นอน ในส่วนของเทคโนโลยี Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก้าวล้ำด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบ Trailer Assist ที่ช่วยควบคุมทิศทางตอนถอยพร้อมพ่วงเทรลเลอร์ให้ง่ายขึ้นมาก ด้านการเชื่อมต่อก็ครบครันทั้งระบบไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto